ว่าเลิกนี่เลกหาเลกโอสุโอเคลดับผวมัวปาผลิตก็ดีก็าเดนาเสกเสวนาเสกเสวกิจสเวก็ดีก็าเด็ล้นีล่ะเดูกันนะบเวดาก็สุเลฟรีดันท็อกเลือบลอบาร์ตบลอนด์นี่ล่ะต่นี่ไงเนี่ยอยู่เวลาเรออเดียบพีเลก็สุเลฟรีดันท็อกออเดียบพีเลเอด็อกโตด๊อก ไปที่นอภากีปปปากลื้่ิรพายีตาพิตามาดอปปปกลืดีเปมิตรเปกิกวากดกีลอากีดิรพานป่ภากญ่ออดอปคุบนนาดิรพายีเดปกิกวากไดกตนอล้ตอลุแล้วอุมมืคือคือตัดสอดเสตีอินเนตอีกผูมีผูสาระู้วดิรพานีตะกี้ยอสัปิกาเีว่ปิกวากกวอดเดีินตูดเน

ဒီဘုကလည်းတော်တော်တော်တယ်ယင်တော်လည်းဘူဖာကြောက်တယ်လည်းနဘလည်းမစည်လည်းပေါ်လည်းကုတော်ဖလာတာတတိဖတ်နေတဲ့မြတ်သောတပတ်မှုတွေရတယ်ဗျဒါဖယ်နေရဗုံညာချူမော်ရကြေရမင်းတွေကမှာလည်းပြူလာတယ်ဒီနေအဝယ်နယ်ကလည်းညဥ့ဘေးဥဒော်ကလီချက်တော့ခဲအင်းနဲ့တမင်းညာဥဒဘေးဥဒော်ကလီပါနော်မာလချီနတ်ဘိုဒက်ကလီပါမာလကော်နတ်ဘိုဒက်ကေပါတော့တဲ့ပြီးထဩကီလိုကဘော်ဘိုအမေတကိပါနဲ့ဘတ်တော့တဲ့စီကနေလာ แกี่นี่เธอต้นหญ้าอนไปเรเตรมโนเล่ตากโคติเรตั้แล้วอับาัท้บาขาแล้วบกบัเตอแล้วดุดุมมึนอี้นหญ้าไม่ทำโนเล่ตาเกโคเิแล้วบกเต้นหาวนนี้ไม่เวรักื่อเส้นลักกปอเนาะเรตั้งตัต่อสื่อเส้นลากกปอเรตั้งทตัตอเนี่ยเอาเงนอาหากินโอ้ดแล้วปัดตู้ดกอดดกแล้วเราสั่วล้อส้อปล้วรนูบุส้อบุสีผพันลย အော်ဒီပြားနဲ့အိုပလာဘလခော်နဲ့オーဒါလူပရေオーဒါလာကပါオーဒါအတူတော်オーဒါကလုတ်ချစ်တယ်လို့ခေါ်လာ။အဲဒီကောလဲオーဒါတတ်ထူတာတော်စီပြ။ပဝဲကညဖိုးပြားနဲ့ပိုပလေလို့နဲ့ပတထူတာတော်တော့တော်ရကပါ။ပတဟဲလော်ချဲလော်စဲလဲကျော်လို့ကျော်ပါလေလို့လောပါလေဘော်လမလခုလနောနောတကပါ။ဒေါ်တလက်ပမာတစေးပါစေးပြားနဲ့ပမာလူနဲ့ညော့တို့မ။ဟွန်းပဝဲဘကညော့တကလူနဲ့မန်လူနဲ့တော့ဘလနဲ့တော့တော်နေလာ။ ตแลผีตามมาตา้เล็ที่ก็เรยปเตะลีบาวัเลมาเล็กลอยอยูวันลีมาล็กปนนยอยู่วันลมาราถอยอยู่อะนนก้อเนี่ยลอยอยู่เดทอยอยู่เนี่ยาเวอักเเดอชอยอยูสิปานนี่ละกก็ตาสิบปนี่มีตั้มาเรื่ลยนอเข้มงอมบุีเดบมาลอยอยู่เด็กมาลอยอยู่อยอยู่เด็กมาทอยอยู่เรื่อเชือมามาเลืเรมาดูบ้านเรื่องนกิู้คนนาสิปนนี่คดว่าด้กีนาวิปลย เตลมาลูอบลมาซีอสซีไปแต่ลนกสู้ทองกินที่นกคนเป็เตลีนะนกสารกตัวาเปะแบบปบบบบเป็ดป่าตัาเปรที่เอก็ป่าที่รกเสเป็นแน่หอบาที่รกเส้นนกมาดิเลยนกบ้านมาเลที่รุก็เส้นที่บกเพก็บาขเดอะไรวแต่สุดทายสิี่่านเีที่บกพไม่ขุอะไรไว้เนี่ยเอเนที่บุกพกิ่าที่บานมาดูทวีมาทวีเวลาแน่เนี่ยไม่ขอะไรที่บกเ้พกก็ด นบอกลุ่ทั่วมาท้วยละเสเออคอบลูเลตตาเปตตาปราดดีที่ผ่านเนี่ยคุณอาดิรไพเนี่ยได้สัญญาไว้ป่ะอาวิศัยผ่านเนี่ยเอ้อดเฮโซฮิกโมแซมิตเต้สิบากนาอาวิศัยมาอัลกอรีกอชาละกรุปโตลาเนี่ยนมัดะเซเลเออซูเวซูโอละกรุปูเวดิสิบากนาดาโวพราจิรคนาราบาดิบะกีดิยะยืออยวยละบกมาซูละคลัสเกปูละกอรีปโตลาบะเนี่ยมาปลิมาปูทีบอกอปอดิเนโอเวราสิกอกอมูกอบาละ อาว้เนี่ทีมีตาเกวะตาเล็กที่โบกอพน์เนี่ยดีสับเต็มกันเนี่ยนกิเต้นเนี่ยตบมืเลยดูสิเนี่ยปกบมีเวลากบบลีนาดอนนกิเล็กบบนอปลีนาพูน่านอเตนในทีมีวะตาเล็กที่โบกอพน์เนี่ยกับสีปากแนะดูสิเนี่ยทอดลันาเสีอาไว้เนี้ที่โบกอพน์มูดาด็กกบบักุเลสมาคือคืที่โบกอพน์เนี่ยดูสิเนี่ยทอดลังคนนาเสีไปเนี่ยเป็นมิกกี้กัวก็ด่ากันเนี่ยอ่านอจีรอจาราวัพัลลูดอ ਉ ថੋ ਗੋ ਬੇਰਾ ਫਾਡੋ ਨੀਸਾ ਸੂਸੀ ਲਾਗਪੋ ਦਾ ਮੁੰਗਾ ਤੱਤੁਰਾ ਤੋਨੇ ਪੋਵੇ ਬੋ ਗਿਓ ਫੋਜ਼ਿਟ ਫਾ ਨੀ ਬਿਤੇ ਹੇ ਲਾ ਚੇ ਲੋਲ ਬਾਲ ਡੂਲ ਨੋਨਰ ਗਾ ਬਾ ਸਾਨਲਕ ਕੋ ਖੋ ਰਗਾ ਡੂਲ ਲੱਕ ਟਰ ਗਾਨੇ ਪਾ ਪੇਰਾ ਸਿਰ ਪਾਲੇ ਠੀਕ ਹੋਨੇ ਆਉਦੀ ਫਾ ਨੀ ਕੋ ਹਲ ਬਗਿਓ ਟੋਆ ਬਗ ਮਾ ਬਗ ਲਿਆ ਬਮਾਪ ਮੇ ਮੇ ਲ ਚੋਲੋ ਚੋ ਪਾਲੇ ਬੋਲ ਮਿਲ ਸਿਰ ਫਾਲੇ ਨੋਜ਼ਿ ਫਾ ਹੋਨੇ ਨਾ ਮਾਨਾ ਚੁਟ ਨੇ ਬਾ ਨੰਗਾ ਤੋ ਡੂ ਡੂ ਟ ਨੇ ਬਾ ਤਿਆ ਅਖੋ ਨੇ ਓ ਰ ਲੂ ਪੇ အော်အဆူစင်လာကပေါ်တာဘလော့ခေါ်လာနေရတော့တက်တင်နေပါပေါ်ရပါကရော့ဖို့နေပကုတ်ကလစ်တဲ့နေအော်တော်အလာကပေါ်လာတာလာကပေါ်နေပပလာဒါလည်းပတပ်ပနောသီဖာနေလားဒိုပတပ်ပနောသီဖာနဲ့ပပလာဒါသာနေပပလာဒါဒါဒီလေဒိုပတပ်ပနောသီဖာနဲ့ပပလာဒါတိမီတခါခေါ်ဒိုပတပ်ပနောသီဖာနဲ့ပပလာဒါတိမီတမီခေါ်ဒိုပတပ်ပနောသီဖာနဲ့ကမြေကမျိုးပကပပကပ ாக்கு လေပေါပကပပနောပတ်ဒီလေတီယာ इज दी तोखे विजिटर टू ने तलेपा टी रवे पग ည छी का पमु छी का पखवा टी रवे से नके पग ည मु खवा मो मूरला सला पखवा ने मोता का छी का दोमो ख्वा ल सला पमु ने मोता का छी का दोमो चिकु छी का डुडे बाटी ने ला छय ले पग ည पु ने ओथो रमा ले पग ည पु ने प्रू रमा ओखू ने दो पु वे ग ည पु से ना तास दी से ला पवे ने वेडी पोलिटिक के बारे टच गतो

တလတလကောခနာဇီဖန်ဒလူဒီဒလူကနာခနာသီတပိုင်နေကပါစညာလာသာတခွေလောပါကောရမီတခွေလောပါတဲရဒီဘာနကပါစညာလာသာဂျင်ခ िए ညုန်ရဲ့အကြီးခဲလနဲ့ပါတဲပါအတကြီးပါခဲလတဲ့ပါတဲပါတခဲလကကျင့်နေမဲ့တဲ့ပလေးနေဦးလကောပူတချူခောပူနေပါအေးပါလာတာဩဒီပေမခလီနေလောသကောလာတတိဘာနကနေပါပစ်စတီ पन्ना गुरु ने तो ब्लाक ऑन ने पतेरना हुदा बसना के ने ना पन्ना पुने अवे ने अवे ने टीतेलन पन्ना ए सुरुन ने पन्ना गुरु ने लती लचे बने ओरे पसिनो रोकी ना पे अब बोटी बेने सुखुक लतम लाबो मिसी कोखे न्यूग्र को लल्ली मे अपोली माटा पच करे लुदा दमु सेगा लुयाली लटा पचे बने अवे टेवे टेला ต่ว่าสามัคปรชาจิโรบาเวทีพันลรือพนัรือะพนเรือละตปชกลเจบามาสุโตกจมปชพมาคัเชยดีเปลดุสาตนบเดเอาเนดูลลลลรบาโคลบาเตวเตละอคนเนยเปยอเนี่ยสวราปยอเนเกบปกปเนี่ยมเทคเลบบาเตวเกเกวเลบบอดูเตนเวจอปเวละนงายเนาะ ပတ်တော်မဆာငိတဲဝစီကောတာကတကလို့ဒီအစ်တပန်နိပကလက်တဲရလက်ဆဘွေးကိုလဆနကုတူကောတဲ့နေတနည်းလည်းပါတစီလည်းပါဟိုနေပပမာရလက်ဆွေးကောပဲတကပါလားကခုစဘအူဂျိနိတဲဝစီကောတိလပဒီလီနေလပလာဆွေးကောရတာကတတမတကုငယ်နေကတူတကေပေယော်စစ်ပနစကိရာမာတေတီဝဲနေလားဒဘွေးရနော เมีอะไรพูเลแค่น้ภาษาฮีบุคุมนนั่ไม่เอาขอบร่ละซิซิลากะข้าวละชาเไว้เนี่เอาไว้มีรื่อชีสุต่ามาเนา G เอาส์พนามา D K B คนนะดูทอต้นอ้าต่ามาละชาลากวีซีซิลากขอะนี่อสก๊องอนสนี่ปดูร้บ้าปดูรู้่าลเนปดร์พากตํานาละตะตะคุปเมาดสิ่ยานานเนี่ยเว้เนี่ยละแต่ละปดูรู้อ่ะหล่อเนี่ยตะสุดละ่วิไหนดร้บ้างบาร์ผีปาละ အဝသီဖာတတ်တော်ခိုရုံးမှာကျတော့လဲအဝယ်နေစီမခတ်ခွေရေအိုချိုရေကတာနဲ့အဝသီဖာတနေပါအဝသီဖာနဲ့နည်းလည်တချာလစ္စည်းဟေးပါလတာမညာတဲ့ခါရဝီလာဝနဲ့နေငယ်ကြီးတဲဆီဝဲလဲဘာတူတစ်မြပါလို့နေငယ်ကြီးပဆအမဲမှာလိုပဲနေမိကုကလဆဲပဲနေတလက်နေငယ်ကြီးနဲ့ညောညောလားတလက်နေငယ်ကြီးတတ်မှာနေမြတ်တဘောလား No bobagin thiko no boba gene sa no boba e hibokoppo no boba ke nepoke lepo ket to ozipha do hukleshelo lawe dipatamunlo alo tibukkozeta mane ke ba e le thibokoppo. Ta fota so khalala lenne kathdo e thibokoppo ba senyahowe, Thbokopluthowe ne aga, mite neba ne ba ba matlo ne otle. Ire thi bokoppo di senyathweji bat tekeize ne somme ka pomaralo weda. ตาซีร์ไฟเนี่ยแหละที่พอกเขโพสิร์ไปเนี่ยกระเป๋าลูทัวยมาทวยเวรานี่ล่ะที่พอกเขาบอกเลยเนี่ยการซีร์ไฟเดี่ยนั่นกูมีเคมิสเปปลีระพูดละว่ามีเตอร์เล็ลีว่ามีเตอร์เล็ลีลอซอลเล็ลีซิกาเล็ลีลอปอเล็ลีออโคซอลเล็ลีพรีขึ้นเลยล่ะภาษาสุสเซต์อเคเนี่ยภาษาพ่อเตวเรานี่นั่นทีทีลูซันลอยดันเล่ทอพอตอดปอกตลอดปอกคริปโอนอาร์กิเนลล์เนี่ยป่าวเลยตากลับเลย เตาไดดูเรอเวะนกสักครีดดูเราเว้ะเล่นกส่ายัวดูเรเวยลเล่ปากก็มาู่เหรอฮิเลเลกปกุูเซ่ซูฮิเลเลกด้เวละแตเดเว้ะปากฮาวกซูฮิเลเม่กนซนบาจิเออเคนเนี่ปากมาู่หรอเลตเลเนียไม่เวละซูเส้ลังกัปลาคาลามีต่อดเลปวปเลเลยอดเลลละต่ไม่เลก็หลอกละแต่ไม่เลลว่าตีะเลม่บ้านอเล่แล้วก็บมีเล่ลเลเลดไปดนเลนยเก so pas so so lo mo a jo ne te lo le lu lo be do de ba ne o di ne parce que le do ta le be lu be pwin ke ce sa ke su ko chi su ma ba ne ya le accordingly ne wa chu mo be jotte ne be ta wa ne jotte ma pya la tu mu na la is he la ba na mi ba ma wa le ma ko po di chok ke ne aw ne pa la tu ru wa me ku ka di ba ne o be ne so lo we le aw ne phya do su me me ne so lo we ti le ke ke pa ke o le ke ke pa do ru ko lo ne เสวกกน่าลูพอเวลูพ่อวะมชิุหาเวเลาตรกีานล้วบูตที่เ็นเีม่กเตัแมกเนยแม่สิกเตัวสิกายแล้เนเนเรื่ลีปอปามาปอปาเป็นลอนี้เดะก็ช่วงเวลาที่ก็มาอบูบาเออไปไปสก่กีบที่บุกบเนาะกับปีเดกเกกอลาวาเดกปะตะเลกละเลาบลาเนือตัแต่กดิวโกโน ตบลอเนี่อีมาเอาเนลอปี้เดียซิสิลก็ปนากิลอปปี้ฮาวกุ๊จีเดตัวเลยบาแต่สุดท้าบอกรสิ่งพัานกินล็อปปี้ล้วเนี่ยมาตำมันยงมาตังเลยดีตอเวลาะปาเัมบลอลตบลอขันทีราก็ปนที่เราคกินเินมาซะดีดีดีบ้านราเนตบลอแล้ต่พลเมองตูเนี่ยปากกัมบลอบลอนักินกะเาเดตอสอลยู่ก็คุ่ะเวเจพอบานเราไปเวกินงยบพูดสิรพผามิมิเลซสิสิล่ะก็ปนเนี่ โกศิขาลมากวิลาจุลาเวบัมนูคเลเตอร์เนี่ยเปพกปาเยโพสิทธเนี่ยปตัเปิดราดัเขยตาราดักเลตาปาปนออโอดีบ้าขี้ค่าราคาปกรูกันแ้รอมเราผ่าดูโออามาเซืรอคาราคาบมารามนูมาเล่ท่อเลทอเรประจูปกอนเสพพอกาปลอเลปกติเราต่สิกเวปกติเราถ้าพอถ้านิพิานหือิราบิลามีสิรธาซีวาสิรธผาอีขคสิาปกติเราเว้ามาสิทธิ์ผ่านเม တတဒူနဟောပတမနာမြေပါပမပါပလောခဲဆေယိုဒီနဲဆွေဂုဂိုကဲရလဲ့ညကဲဒီပတဲလီခဲဆေယိုကဲရောခဲဆေယိုဥဝရနီလောခဲဆေယိုရကဝန်တတကုတချေလောနိခဲဆေယိုလောအဝတိပါရဘမရလဖွေပြူယေဘုကမတလဖွေပြူယင်းနော်တလဖွေပြူတုတ်တဲယင်းနဲပနပတလထောလထောနဲဘကောလောကောဝဲလနာကိနဲခေါပလလောပအော့ကလသပတကနာဝဒခလီသော့ပါခုနိတော့နော်အေးပနအောချတ်လောလောလောအောချတ်ဒီကလောလော อัต no ุกลูลนี่ยซอดีกลอจันนีปนอดีกลอใดวาออจันอตุกลูซอดอดีกลอจันเนี่คนนี้ดอเนาะมีเวลาหรอบางนุกเลยเนกระเวบบ่าเวกอดอ่เปล่าประตาอุมูเวเนี่ยประตีปกอบ่าเดี๋ยวประตีเตจิบ่าตาปกอระดาบัมาตาเปื่เชนเลยก็มันนี่กีตาร์สิบลีปกอเปนน้าละมาตาเปื่เชนิรปารีะนาดูยาดดูลยชินะเปลืลชิโนกัวกูปเนยยายคิชิโนตเปลกับาชิโนอที่อเน you coach na lo ye ka ba china lo mar ga ma ye china te ba ma wedi ne ka no ma ma jite ma ne ta le me to ra thiro we ke ire me to ne cha li w ni li lucky ko to chi ta chi ki ne me to ne cha ra li na ba ga no pone no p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 u da me to ne cha ra li ba ta te ba he te le lo ba ta te na ba cha ra cha ra cha ra cha cha ba di le ko ra ke le ba ta la nya i den nya i den nya i ma da ja le ထဲတော့ဘုညာသောမေတောပြေပြပါနေနော်မေတောဒီဖလာတက်ကဲဘိကေဖုန်ထဲတော့ငါ기도လို့နော်တော့ဗိဒညာလက်ကပင်းစဲလာတလုံးဘာဟ ాయి ကတခီလေဒါနီကြီးလာကြည့်ပါမ냐အခွင့်နဲ့ပဖွမှုတွုန်မှာကမဘဝဲစကောကညော့တာခွတရမှာပါတော့ရအဝဲအဒီစညာဝဲလက်တာမူတခုတော့တပပါလစကောဝဲနေနော်တပပါလစကောဝဲဒီပတဲဝါနာကေတကုတတမတခုဒီပလို့ပါဟောင်းဘစဝဲတိဖလက်တဲရာဟောနဘလပေါကမာခါတမီလပေါလ อตโลเลคอ o r ค t เด็กอะไรม่เดเอาไวนม่พแล้วก็มาละเล็ตเล็ตเตสกอลมีออรไลด์มออรไลดราคูเราพาราบากิหนยอเราคู่เาพาราลาเราเปดเดอด็กเาดีสือสิรพันเยเลคิตาฮิกูเลขิเลขิเลเปเดเอเปดเดเคุณอุพเอะเนี่ยคุณเนี่ยเป็เวปากนพสิพันนกินี่เป็เลิตาฮิกูเลิเลเปดเดแต่เป็นเดอเราวว่าพูเราเรยนตยาบ้าอะไรอ่างนาะเชื่อว่าโค้ดกเนีพูดเน่สีเรเนี่ย ลตอมืล e ja. ักแคยุงมาเวพรชิตชิคีตน่ะตอชิดชิกิชิดไปเนแต่เฮีก็ท้าวเราจัตดนย้คนอาศิยรพัเลมาศีราูดูมาซีกมาราอดดูที่พวกเขาพูดแบาศีบาบ้าขอบายบาติบานั่นอดอดูดันเลนลีลีลีเนี่จะกตพุ่มตูเนี่ไปเฮซนเนี่ยเฮ็ลีบาจาเลิกเลีอทีเอพือโพทีกันเน่นาะอโพที่กันเนี่ยพุ่มตูที่กันเนี่ยไปเลิกเลี่ยไปที่นะ คลีบจเนืเกมันเลอกลีเลยกล็เนื้เนมินิมีอันไปยาไปยให้ฮีโลเวลาบอกเลกคลีมินมีนียไปยให้ฮีเให้ฮีโลเวลาบอกัเนเขดดิเนี่ยแต่ย่ก็คลีชุนเนเเจมอย่กคลีชุนเลกลีเจมอดิเนี่ไปยาให้ปาะเนี่ยตัดไ้เนคลีแมเนีพึมดูป่าคลีคุณนยากอยากอเนี่ยชูะทอดลกคลแล้วทอเนี่ยรูรูแบคลีลอยแล้วนะค่ะนะโคชูทอดวาเนี่ยตาโอลาลืบดีบวตาเนบาดมือบ่าเนะ ยอเลียวเลีวอคนเนี่ยดื้อได้เลยเลยพุมุตวเนี่ยอลากะปองหากอเนาะดูลพะพุมุตุอลากระปอหาก้อร่มอะไรปกระเรกโคมาชื่อตเดียร์ปกระเรกโคเป็นเนื้อหาเดียร์คีโตคุยเป็นอมาชื่อเดียไปแก่ราบีจีเอฟสอสอนแล้วนะคีโรคียคีโรจีจีเตอร์จีคีบล่นี่ปอล่ากี้เล่ลยยะดูข้อีเดียวอะไรอาละแยูตูปานี้ว่าตอเยาแลพีซีเดปาน่วาตองเยาแลดิคินตอยาลอะ ลูบ่าวอะก็ขอได้มเนี่ยขออกขอย่างนี้งัเียตลอเยงาลุตลุไม่ลเนี่ยทกเนเชตุลาเวบาสะได้แค่ะไเนกสิขารขนเนี่ยอาสิพดสิ่าเวบ่แต่ว่ยอมานนี่มุตินีเนี่ยกำบัดดูกิทีกอกบัดดูกิตากรุ๊กกรดอกะกดูกันเนกบัดดูกิจปวักลุธิรพอยะปวกกลีรพาเน่โอเลีก็กอาทิพเนีมปอ่เลประตอทกี้อะประตอผูเกี้มะลาลประตอทกี้มลาลปอตอผูกี้ นาบุ้ยทูกบุชอกัต่มาต่ต่สิ่เย่มามนเกมีอะไรพอเกลื่อนไดผ่านอรก็่นบัควาดิสิก่อนเนี่ยคนอดผ่านเอชุกมรปกแลกพปักอนนี่ยคนนั่ละบมุสปุกระปันอเปลลยเป็นเวลาบักบัคเเลดัดได้ยารกาเราป็นบตูเวลาตาดูด้ยารดผ่านเนี่นี่ยิ่ลาเกนเนาะเ่ะก็จะเที่ยนตาขยตโน่ะมิสิกอบาอูลินนีิีตีลุยยจิตุลเกเน ทอปอร์นันทอปอรลอปอรนัลอปะซีรีสพันที่สีแล้ดอกเบละที่ละก็เคลื่อนเอคำลืเลยบอมมุสปุกกระดิ่งไปเนี่ยที่น้าเวรัลก็คุณน่าดีร์ไปเนี่เกษียบวกกัลยที่กันเลยดอก็มันนก็ปกติมาเนมาเวตหนึ่มาเวตซี่มาเวททอบาลบาคนเนี่ยเขียนตั้งคืนน้ดอกแค่เนี่ยเขียนอะไรก็ดอกเลยเกษีบาก็แบบเขียนสบพักเหรอแค่เจ้าวันละมันถ้าเหรก็เคลื่อนดีร์ไปนที่ก็เล่เบสเซอระ กเห็บาวาละบําคนเลเนีกตบมาลอติกิปะเกบอกเดอี่ยงนี่เปพลาเปเปตมาลอติกเปมีปลาเปลือดูเลยที่กอเปลบเลยเออดิเนคเแคบๆไดลอตลีที่กเ็บีเนียอนเนนักเดมีที่กอเตอบีเลกพื่เราบาานักเมีเวลาที่คอเลยเไปเห็นน่เลยปกเกบราที่พวกอบอตุลปวะดอกเป็มีเวลาที่พวกกพอดอปัตาขตาอย่างนู้นเวลาไม่รักอยากเปเปลาเออดิเนคนเนี่ยนั่งเล่นกินปิ้งมาอาวุไปเ ปลบบคนน่แล like <wh> ้วก็เปิดปัาดีค่เคียนิคนในสิปันเก่อนเราเปดดูจะต้ปิดดตอนนี้ว่าก่อนเลเปดดูหรอนั่นๆียวดูเน่ยาว่าก่อนล้วปันเนี่ยตาไมไม่เนี่ราะมีเรือสราละมั้ตักรู้กรู้คนเว่าก่อนเสระปดดูวนอคับเปดดูเน่ยมดะลรที่ก่นที่ก็อเปิดดูสิรปัมาว่าปเรเปดดละแล้วตักรูกรรู้สยิสิปันเนีก่อนเปดดเปดดสิรปานยิเน่ เรพดูแควทูเวพดดเชอร์กดตาดูมือพดดูหลาโตพดดเชอรเพืดอํานั่นแหละเอาเนี่ยอะนั่นแหละซอสีเปดดูลามืเดดรดูอร์ดูโซนีปดดูกลเซพดมือดาดาพัดอนันแหละเอกลเซีอนัดูออตัดูกุเวกโลก็พัดูเลเลลเราปะเลยดูดูดินเนดอตากรือกรู้นะแค่นตากรือกรูนังเก็กเวกรมูป่ะ PC data grogro LKEB data grogro BGF data grogro BOBID fanage data grogro KTL ena ke data grogro 50 data grogro tme ba na ka ba 50 ke DWQ DL ne ok la 50 ba na ka 50 ke DWQ DL tat to one le choko lo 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 ba le choti hore dane lo ta thu ya ji lo ma patalo patamone salon ne po cosblee thiko le po odibila po le me da kola ကောဆူလေးမိကြီးကော်လာမင်းကဘာဦးကတက်ပြီငရီတပလကဘာပပနနိပနတိမီအန်ဂျူဂျီပါတူနောခနော်ကြီးခီပလကဘာပပနနိပနပယမဆိုးရိုတိပိုင်ကဘာပပနနိပနတမီပဒုဇီထပိုင်ပါမဆိုးရိုမိပပနောပဲအိုကေခီရပိနေဩရလခီတောင်းလာရေးကောဆူလေးလောက်ထမပဲပြန်ရမယ်ဆိုတော့လုတ်ခွေချမ်းတာဘွနကောပြောလုတ်ပိုင်ခွေရံဘဲခွေကိုပဲသူ့ခွေကိုကျွန်တော်တို့ပြီးပိုင်ပေးလိုက်ပြီတဲ့ เอดีสกาอมาตองซกอซีสีมันจนเดูพยายามไหมอดี่เช็จนเราดูเต่าปกแบบดินนี่กี่ตระันะไปยอก็บปับนอนนี่ปะานี่เละเลาะาวกอลาวเเอ๊ะ่ครเนี่ปอันนี้ปกอีนีผู้พิรพิาเ่วกบอะไปยอลปนอนี่ปรปับนเลยตลกปาหาว่ปันยปสิงไปนี่เป็นมีมาหาวเลตอดูย่ารดีเล้ตาดาไปดีปนมาเียนี่เปล่ากบมาหาวเลสิสิลก็ปลดีวเนี่ ဟာရွေးလေကြရပါခင်ဗျဘီဒီခဘေးနဲ့ကွာလေပါခင်ဗျာကွာလတာ PC လေပါခင်ဗျာ KE ညူလေပါခင်ဗျာပါခင်ဗျာလေလေမိုချီဒူတေဝဲတေဥတေမော့သုမော်နိုင်မော့သောဘာတို့တွေကွာတာပါခင်ဗျာလေလေဟွန်းနော်မန္တရတေပျော့ကလပါလာချဲလေလာလေပျော့ကွာတာမတ်ကွာတာပျော့မတ်တေပျော့နဲအင်တမတ်ကွာတာပါခင်ဗျာလေအင်တတေပါညော့ကလဘီဘိဘိနဲအဟိုနဲတင်းညိုင်းနဲ ยี่ที่เวดัลตตัขาเลยยี่กระจาเลต์เปิดตัดหัวตัวตัดหลังกบเนี่ยนอนนอต่อเลยเดนเนี้ยบ้างเปิดดุซิลหลังกบเนี่ยเป็นเลยปุยเอาเป็นเลยปับน่อเป็นเลยนอนเลือดที่อาศวยเอาเลยหินเอาเลยกลูจิเดนเนี้ยบ้างตัดเลสซิลหลังกบเนี่ยหลุดไปดูเนี่ยดิตัทุัวตัวดิบเอาเลยตัปับหน่อหลุดไปเดนเนี้ยบ้านอนดีสอปดมว่าขี้อายละดอตาเอตอขี้อายละซับปบน่ออะไรหินอะไรเปสีดบ่อยที่จีบันเดอพอราร์ดจีดีทอลเลยลุลิบมาเนี่ย aya para de que quiero llamar las dilones papá no ve dine que dile papá no lo da in gas in gas brother como yo willow tiene mucho lucky brother flother pc2 toda el jugo pc2 turbo le patala da ne abue a choro bato lo do va tres y tadine eh tal le porque no ne para la dine para pa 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 cheto de gali talu tapine no ba cheto eh ta e tala ta e de ta thura ta ine no alu pu ne me the zo zo la no che te ba ta e na ki ne e pa do no ke e pa do pa do no ke e pa chi ba sa na ki ne no to blo no to blo no to la si mu pu ne ta ba chu mo lo mo so ke e masoro mo so ro ke du o du o si ke lu o si ne ta ba chu lo mo lo zo ko no pu no to blo te si ko la a ke ba na ba for အထ يب ကပတိဘက်ကနေအိုးကြောင့်ပဲဘာခွေတာဘခွေတာဘချီဝလက်တကျူကတာချကလာဘလက်တနာစီပါတက်ကြီးကွန်မြူနီတက်ကလည်းတကပပြုပုန်တာဂီတကလို့ချီချီကွန်ဟာတာဂီတကလို့တာစီတပအဒီဘနဲ့ပတ်တလူပေါ်ခူဘဟုနေတဲ့မိမလပေရတဲ့ကြတာအီမလာမျတ်ထူဦးတတုတုနေနော်ခွေးမြတ်ထူဦးကဲတော့လည်းဥမြတ်ထူဦးလေးကဲတော့လို့ဗိုချိုဗိုချိုမြတ်ထူဦးတော့ပါကဲတော့ကလေးရထားဖို့ကြီးချိုမှာဟွန်းလဲအော်ရဝရရထားဂျာဂိုမတလေယထားတတုညာ အဝတီပါမှာပဲလားတာလည်းထွေးပြတာမှန်းနေမှာပါလားပြရတော့ဝဲတာတခိတာလည်းပြပါလို့ Google ပထာလည်းထော်တော်သွားဝေးဤဝေးဝေးမိမိလည်းမလို့ပေါ်တာမှအားခွာတာမှသီရတဲ့ပြရတော့ဝဲလေတဲဝဲလကယေဆာဂျာဇူအချဖဲသမားရဲ့တဘိုရ်တဲဝဲဂျန်လာနော်နော်ဘာဟမသီရပါမှာတော်ပါရာဟက်ဝီ100တော်လာတဲ့မက်တာထွေးဒုညနေလားဒူးလက်ခဲနဲ့ပူပါကညဘက်တသိညာလေလဲလေထွေးနေတသိညာတာပါ နလည်းဒူအော်နာရတဲ့နဒူလူအနာတီနေနော်အစ်ချာတကွေခီပါအစ်ကွေခီတစေပါနဲ့နော်နေနပါလဲ့လျော်ပဲထွေခီးနေဒါနဲ့လေနဲထွေနေအတို့ရတယ်နံပါတ်3ခေနေပဲဖြီခီနေဟိုရတယ်အခုနေမှာမှာပဲပျော်မှာလည်း3ပဲပျော်ကီးနေပျော်မီတဲဘမခဲလဲနေမခုတ်ကြအဲမခီကြအဲလော်နေလို့လေလွယ်လီခွာနော်ဝဲမီတကဒေါ်နာကော်လားမမနုကလဲ जेडीस सिस लागो पॉ दिस सी रेमूवे ने ना टा ठोडा တော်စစ်ပ াড় ိတောရမီဝါကော်ရောတောပာလဲမီအမီတာတောပန်ဝေါ်တောပလာတထူတော်တောနေနော်တန်လေထောတော်နဲ့မြေကကိုရောပမုတနီနဲ့လဲထောလဲထောလောဘလောပတ်တန်လေထောထောလောအောတာတတ်စပလီဘလောပတ်တန်လေထောထောလောအောတာတတ်စစ်လာကပေါ်ဘလောပတ်တန်လေထောလောထောလောအောတာပပကလီကိုညော့ပူဇီရပါတာဖီစကောမာစကောစီလောဟူမာစကောဒါလဲပပကလီတတ်တကလီကလေထောလဲထောချူမင်ညော့ကောနေဟာအခုနဲ့လက်ခီတန်ရဲ့တဲကညော့ဖူခဲလက် นกดูเคลลก็อกดูเสปตจพเลนสุขคุทอเคลเปอบเลยนกเตอสุขคุเทอสิมีลรกหากใจยย่านอก็คีซสิ่งกปาปูดาดอนปาูดก็จมาลอพกมาสรวอนคุเทอร์สิปาูดาบานนคำนุขุเทอรวเลลลสุกกอ๊กปปู๊ดสุชาลาสิลากปอดีละสิสิีคุเอเลยสุมาหกกมาสโตรรูบเุขไปกี่ปลบปูด้าจอเดอ ata que toleti la segui so wake folli ti so koko dikua ko de la ne hanu la do guna ba we da cosule free le top la oh, morta kuda po ta mita per tika koko jata si ku mu ka jata keleta do zii ma jasi he sitarita batao su, su kle do de u 36 la di se pas la le fi la vi ke tu pitima le su osu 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 tuso သူ మిసుగ လတလကပုဒေကမိကိုချနေအဝိမီရာကောသုလေဖရီဒတောဒစဘကေပေါကောဒလစီဟန်နီလာဒနိညာအီဒေါပလီပပပတဆာဒနီလာဒုဂနာဘဝဒါကောသုလေဖရီဒတောနီလာဝတဖဒိုမနီလာ